ค่ะ กมลวรรณ คชโสพล สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ หลักๆก็จะมีปลูกผักสวนครัว ซึ่งเป็นผักพื้นบ้าน ดูแลง่าย เช่นฟักทอง แล้วก็ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว แตงกวา ถั่วพู พริก บวบ ใบเหลียง มะเขือเปราะ เป็นต้น มีการเลี้ยงไก่ไข่ ไก่ไข่ในที่นี้จะไม่เลี้ยงเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าถ้าเราเลี้ยงเป็นจำนวนมาก เราต้องใช้ทุนสูง และมันเกินกว่าความจำเป็นในการบริโภคในครัวเรือน เราจะเลี้ยงที่เลี้ยงมีอยู่ สิบเอ็ด ตัว อาหารที่ให้จะมีการหั่นหยวกผสมกับอาหารไก่ไข่ ซึ่งการให้อาหารแบบนี้ไม่ได้ทำให้ปริมาณไข่ลดลงเลย ปริมาณไข่ยังได้เท่าเดิมและคุณภาพเหมือนเดิม แล้วก็จะมีการเลี้ยงห่านขาว ซึ่งห่านขาวมีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งไล่สัตว์มีพิษอย่างเช่นงู หรือว่าพวกตะขาบพวกสัตว์เล็กๆ แล้วหรือไว้รับประทานไข่ หรือจะขายเป็นพันธุ์ ขายแม่พันธุ์ลูกพันธุ์มัน โดยจะขายคู่ละ ห้าร้อย บาท แล้วจะมีการเลี้ยงปลา ซึ่งจะมีการเลี้ยงปลารวมกันในบ่อเดียวกันหลายประเภท ทั้งปลานิล ปลาหมอ ปลาดุก ปลาช่อน เลี้ยงรวมๆกันในบ่อธรรมชาติ ให้อาหารเป็นบางครั้ง ส่วนมากจะให้เป็นผักธรรมชาติ โยนลงไปให้ให้เขาหากิน แล้วก็ใช้อาหารบ้างประปราย ผักที่ได้ทั้งหมดนะคะ จะมีการจัดทำในหลายส่วนมาก ส่วนแรกก็คือจะแบ่งปันเพื่อนบ้าน เพราะว่ารอบข้างเราเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ก็คือจะมีการแบ่งปันเพื่อนบ้าน ใครอยากกินผักแบบไหนที่เรามีสามารถมาแบ่งปันกันได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ส่วนที่สองที่เหลือจากการแจกจ่ายเพื่อนบ้านแล้ว ก็จะมีการจำหน่ายในชุมชนในราคาถูก ลดแลกแจกแถม ก็คือเอาผลิตภัณฑ์มาแลกกัน ส่วนที่สามก็จะมีการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ ต้นพันธุ์ อย่างเช่นต้นพริก หรือว่าเมล็ดถั่วฝักยาว สามารถแบ่งปันเพื่อนบ้านให้เอาไปแบ่งปันปลูกกันได้ เป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ย่อมๆ นั่นเองจะเชิญชวนทุกคนที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆ ให้มาหันมาปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางทางอาหารกันนะคะ